เก็บไว้ในนี้แหละ
พี่เบแสงตรงนี้กำลังสวยเลยพี่มาเดี๋ยวถ่ายรูปให้
เอาสวยๆเลยนะ เป็นไงสวยไหม
มันไม่ค่อยสวยเลยอะพี่
เอ้าทำไมล่ะบิวปกติบิวถ่ายรูปสวยจะตาย
สงสัยหน้ามันจะมืดอะพี่งั้น พี่ลองถอดหมวกดูดิเผื่อหน้ามันจะสว่างขึ้นอะ
โอเคโอเคได้ เป็นไงหน้าพี่สว่างขึ้นไหม
สว่าง สว่างเลย สว่างจ้าเลย
ถ้าสว่างแล้วพี่ว่าเรามารีบถ่ายเดี๋ยวนะมาเร็ว
ไม่ถ่ายละ
ทำไมอ่ะบิวมีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ซ่อนได้ซ่อนดีจริงๆนะไอพี่เอเงินเนี่ย
โอ๊ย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  เงินพี่ โอ้ยเงินพี่โอ้ไม่นะ ที่ที่อันตรายที่สุดก็คือที่ที่ปลอดภัยที่สุด หรือ
ทางนี้เลยค่ะพี่
ชิบหายแล้วกู
นี่ค่ะพี่กล่องลังเสื้อผ้าที่ฉันบริจาคเสื้อผ้าของฉันเนี่ยสภาพดีทุกตัวเลยนะคะแล้วอีกอย่างเนี่ยฉันก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะพี่ยกไปได้เลยนะคะ
ต้องขอบคุณคุณบิวมากเลยนะครับที่เมตตากับเด็กๆที่ยากไร้
ค่ะ
หนักเหมือนกันนะครับเนี่ย
อ๋อพอดีว่าเสื้อผ้าฉันค่อนข้างเยอะเลยค่ะ
งั้นคุณบิวช่วยผมยก หน่อยนะครับ
ได้เลยค่ะ
ค่อยๆนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
งั้นผมขอตัวก่อนนะ
ค่ะ
โอ๊ย เฮ้ย สวยแล้วเนี่ยเบ นี่จะไปโผล่ที่ไหนวะเนี่ย ฮัลโหลบิว
ฮัลโหลพี่เบ พี่อยู่ไหนเนี่ย ฉันเดินตามหาพี่ทั่วบ้านแล้วก็ไม่เจอ
เอาไงดีวะเนี่ยกูขืนบอกความจริงไปเนี่ยมีหวัง ความแตกแน่เลยว่าเราซ่อนเงินอ่ะเฮ้ยเอาไงดีวะ นี่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะไปโผล่ที่ไหนเนี่ยเอาไงดีวะเนี่ยเบเอ้ย
ฮัลโหลพี่เบ พี่เบ ได้ยินไหมเนี่ย ฮัลโหล
เอาก็เอาวะ เออบิว เออพี่บอกแล้วพี่อยู่ที่ไหนอะแต่ว่าบิวอย่าโกรธพี่นะ
อยู่ไหน
คือพี่ อยู่ในลังที่บิวบริจาคอะจ๊ะ
ว่าไงนะ
ถึงว่าทำไมกล่องมันหนักจังที่แท้ก็มีคนอยู่ในนี้นี่เอง
พี่เบ ออกมาจากกล่องนี่แหละ พี่เขาจะได้รีบเอาของไปบริจาค
จ้ะจ้ะ โอ๊ย
มาช่วยผมยกหน่อย
ทำไมถึงเข้าไปอยู่ในกล่องลังได้ พูดมา อย่าอ้ำอึ้ง
ก็ได้จ้ะ พี่พูดก็ได้อะคือก่อนที่พี่จะเข้าไปอยู่ในกล่องลังนั้นอะพี่กำลังเอาเงิน ใส่ไว้ในหมอนอะแล้วพอบิวมาพี่ก็เลยตกใจอะพี่ก็เลยรีบเข้าไปแอบในลังก็แค่นั้นเอง
ว่าไงนะ นี่พี่เอาเงินไปซ่อนอีกแล้วเหรอพี่เบ พี่เบ ฉันบอกพี่กี่รอบแล้วอะว่าถ้าพี่อยากเก็บเงินอะให้เอามาฝากฉัน พี่ก็รู้ว่าฉันไม่ใช้ในส่วนของพี่อยู่แล้ว
พี่ก็รู้ว่าบิวอะไม่เอาเงินในส่วนของพี่มาใช้หรอกแต่
แต่อะไร
แต่ บิวก็รู้ว่าถ้าพี่ฝากเงินไว้กับบิวอ่ะกว่าพี่จะขอมาใช้มันก็ยากเย็นอ่ะพี่ก็มีของที่พี่อยากได้เหมือนกันนะ
ก็เพราะว่าพี่เอาไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไงฉันก็เลยไม่ให้พี่เนี่ย
แต่เงินนั้นน่ะพี่เป็นคนหามาด้วยตัวเองเลยนะ
ฉันรู้ว่าพี่หามา แต่ฉันไม่อยากให้พี่หมดเงินไปกับเรื่องที่มันฟุ่มเฟือยอ่ะพี่เข้าใจฉันไหม
ก็ไอ้พวกโมเดลพวกของเล่นอ่ะแล้วก็ พวกเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยมันฟุ่มเฟือยตรงไหนอ่ะ
ใช่สิพี่เบ นานๆทีเนี่ยฉันไม่ว่าเลยพี่หรอกนะแต่เนี่ยพี่เล่นช็อปทุกวันทุกเวลาที่พี่ว่างอ่ะ โหพี่เบแบบนี้มันไม่ไหวนะ
บิว โดนด่าอีกแล้วอะ อะไรวะ
นั่นแหละแม่ ฉันไม่รู้จะทำยังไงแล้วอ่ะให้พี่เบเนี่ยเลิกซ่อนเงินสักที
ก็ถ้าเองอ่ะไม่อยากให้ผัวเองซ่อนเงินน่ะเองก็แบ่งให้มันใช้บ้างสิ ไม่ใช่เก็บไปคนเดียวซะหมด
ฉันก็เก็บที่ในส่วนที่เราต้องใช้จ่ายภายในบ้านส่วนใช้จ่ายส่วนตัวเนี่ยเราก็รวมกัน
นั่นไง เองเก็บเงินมันหมดเลยใช่ไหมล่ะมันถึงได้ซ่อนเงินแบบนี้
ถ้าฉันไม่เก็บอ่ะ มันก็ไม่พอใช้สิแม่พี่เบย์มันชอบเอาไปซื้อของเล่นเติมเกมซื้อของสะสม โหไหนจะเสื้อผ้ารองเท้าอีก มันไม่ได้นานๆทีนะแม่นี่มันซื้อทุกวันเลยอ่ะ
อย่างนั้นเลยเหรอ นี่ผัวเองใช้เงินเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ใช่อะสิแม่
หืม อย่างนี้ต้องเปลี่ยนความคิดสมัยแล้ว ทีแรกอะ คิดว่าเองอะเคี่ยวซะจนเกินไป ที่ไหนได้ ผัวเองก็ใช่ย่อยซะเมื่อไหร่
บอกให้มันเอาเงินมาฝากที่ฉันเนี่ยมันก็ไม่ฝากชอบเอาไปซ่อน แม่ แม่พอจะมีวิธีที่ทำให้พี่เบนเนี่ยเลิกซ่อนเงินบ้างไหมอะ
จะว่าไปมันก็มีนะ
จริงเหรอแม่ วิธีอะไรอะ
เองต้องทำตามที่ข้าบอก แต่ว่า ต่อไปเนี้ย เองสองคนน่ะ ต้องหันหน้าคุยกันเรื่องเงินทองเนี่ย ถอยกันคนละก้าว เพื่อความสุขของเองทั้งสองคนเข้าใจไหม
เข้าใจจ้ะแม่
เข้าใจก็ดีแล้ว
รอบที่แล้วเนี่ย โดนจับได้รอบนี้ไม่พลาดแน่ ช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยมีฝุ่นซะด้วย หวังว่าบิวคงไม่เอาไอ้เครื่องนี้ไปใช้หรอกนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนี่ยใส่หมดเลยก็แล้วกัน <laughs> เค
เฮ้ย ไอ้หนุ่ม มีเงินเท่าไหร่ส่งมาให้หมด
โจรเข้าบ้านช่วยด้วยโจรเข้าบ้าน
หยุด อย่าเสียงดังถ้าขืนเสียงดังแล้วก็ข้าจะยิงให้แกไส้แตกแน่
นี่ พวกแกต้องการอะไรวะ
ไม่ได้ยินตั้งแต่ทีแรกแล้วไง มีเงินเท่าไหร่ส่งมาให้หมด
เออก็ได้
เร็วๆ แค่นี้เองเหรอ
เออก็มีอยู่แค่นั้นแหละ
ข้าไม่เชื่อ เอ็งอย่ามาลุกเล่นกับข้า
แกไปเอาเงินทั้งหมดที่แกมีเอาไม่ได้เร็วๆไม่งั้นแกไม่ได้เห็นแสงตะวันรุ่งเช้าแน่ เร็วๆเลย
ก็ได้ เดี๋ยวฉันเอาเงินที่ฉันซ่อนเมียไว้ให้ก็ได้โถ่ย
เร็วๆ เอามาให้หมด โอ้โห นี่แกซ่อนเงินเมียเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
โถ่ยรู้อย่างเงี้ยฝากเงินไว้ที่บิวดีกว่าไม่น่าเอามาซ่อนไว้ที่บ้านเลยเราเฮ้ย เฮ้ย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 
อยู่เฉยๆ
เฮ้ยเฮ้ยไป เฮ้ยมันแน่นแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะไปไหนวะไอ้โจรกระจอกกลับมาแล้วเว้ยเอาเงินฉันคืนมาเดี๋ยวนี้นะเว้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มานี่เดี๋ยวนะไอ้โจรกระจอก
พี่เบ พี่เป็นไรอ่ะวิ่งหน้าตาตื่นมาเชียว
บิวโจรเข้าบ้านเราอ่ะ
อะไรนะ
อะไรนะ
โจรงั้นเหรอ
โจรงั้นเหรอ
บิวคือ พี่ขอโทษนะ ต่อจากนี้พี่จะไม่ แอบซ่อนเงินบิวอีกแล้วอ่ะพี่จะเอาเงินนั้นอ่ะ ฝากไว้ที่บิวคนเดียวเลยนะ แต่ตอนนี้พี่ต้องไปแจ้งตำรวจแล้วต้องไปตามจับไอ้โจรสองคนนั้นอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยว พี่ไม่ต้องไปหรอก
เอา ทำไมอะบิว
เงินทั้งหมดของพี่มันอยู่ที่ฉันไง
เฮ้ยเงินพี่ไปอยู่กับบิวได้ไงอะ
ก็พวกข้าสองคนนี้แหละ ที่เป็นโจรไปปล้นเงินเองอ่ะ
อะไรนะ
ใส่รองเท้าด้วยนะแม่ โอ๊ย ไปแม่
นี่ บิวกับแม่ทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
ก็ต้องการดัดนิสัย ที่เองชอบซ่อนเงินไงล่ะไอ้เบ
แม่หมายความว่าไงอ่ะ
ก็หมายความว่า ถ้าเองจะเก็บเงินน่ะ ต้องไปเก็บที่บัญชีของบิวเขา ไม่ใช่ไปหาซ่อนเงินไว้แบบนี้ และถ้าเกิดเหตุการณ์มันเหมือนวันนี้ เองจะไม่เหลืออะไรเลยนะเบ และอีกอย่าง เกิดบ้านเองโดนไฟไหม้อ่ะ เงินเองอ่ะมันก็จะวอดวายไปกับไฟเลยเข้าใจไหมเบ
พี่เบ ที่ฉันทำแบบเนี้ยก็เพื่อให้พี่เห็นคุณค่าของเงินนะพี่เข้าใจฉันไหม
พี่เข้าใจแล้วอ่ะพี่ขอบคุณบิวกับแม่มากเลยนะที่ช่วยเตือนสติให้อ่ะ เออเงินอ่ะบิวเก็บเอาไว้เถอะนะ พี่ไม่เอาแล้วล่ะ เก็บไปกับบิวทั้งหมดแหละ
ขอบคุณนะพี่ ฉันสัญญานะว่าฉันจะดูแลเงินเนี่ยให้ดียิ่งกว่าชีวิตของฉันอีก